เอาละฮะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bus Simulator เกมจำลองการเป็นคนขับรถบัสนะฮะ เดี๋ยวเราลองดูกันว่า มันจะสนุกยังไงขับรถบัสนะ โอเค เราไปสร้างบริษัทของเราขึ้นมาก่อนแล้วเราก็ไปกัน ตอนนี้เราเข้ามาสู่หน้าปรับแต่งตัวละคร เขาก็มีหน้าปรับแต่งตัวละครมาให้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ปรับอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่ แต่ก็โอเค
Oh, hello! Over here!
แดงไว้ก่อนแล้วกันนะ
I'm glad to see you again. I hope the traffic wasn't too nasty.
ตอนนี้ก็จะมีป้า คนหนึ่งนะครับเป็น
Anyway, look at this sweet Mercedes Citaro K.
คน train ให้เรา
It's straight off the lot over in Sunny Springs.
เขาจะเป็น คนสอนเราว่า
Of course, it's a smaller model, but I'm sure everyone in town will be hopping onto this bus and our little project in no time.
รถบัสทำงานยัง ไงขับยังไงอะไรยังไงได้บ้างนะ โอ เค เราก็ ทำตาม ป้าแกไปก่อน นะ ตอนนี้ป้าทำอะไรอ่ะ โอเค เปิดประตูหน้า เปิดยังไง อ๋อโอเค ตรงนี้คือตรงนี้เป็นห้องคนขับ
Great! I'll just take a seat over there while you make yourself comfortable in the driver's seat.
โอเค นั่งแล้วครับ ผม บอกให้ปรับที่นั่งให้เรียบร้อย ให้ถนัด กด แอล สาม อ่า เปลี่ยนเป็น third person โอ เคกลับมา
Take your time to familiarize yourself with the controls.
first person ดีกว่านะฮะ จะได้เหมือนขับรถจริงๆนะ
Don't forget to close the doors, and remember to turn on the lights.
ซูม ได้ กดซ้าย เพื่อเปิด action menu โอเค แล้วก็ start เครื่อง กดแท็บ กดแท็บเพื่อ start เครื่อง แล้วก็มี light menu มีไฟผ่าหมากไฟสูง เปิดไฟทุกดวง โอเค มีแคชเชียร์ด้วยนะ เดี๋ยวไว้ที่หลังแล้วกันนะ ในช่วงแรกนี้ป้าก็จะทำการสอนเรานะฮะ เรื่องเมนูการบังคับอะไรต่างๆนะในรถ แล้วก็เรียนรู้ไปในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปหลังจากเราเรียนเสร็จแล้วเลยดีกว่า
Are you ready to bring public transport back to Seaside Valley?
เอาละครับ คิดว่าเรา น่าจะพร้อมกันแล้วนะ
Great! Then release the parking brake and let's head for the exit.
Are you ready? พร้อมแล้วป้า ไปกันเลยดีกว่า ไป กด อาร์ สอง เหยียบคันเร่ง ไป ตอนนี้เราออกรถแล้วนะครับ ผู้โดยสารทุกคน โปรด
Oh, before I forget,
นั่งด้วย ความระมัดระวังนะ
I've got a little surprise for you.
เพราะเรา
Just follow the route on the G P S.
เป็น คนขับมือใหม่นะครับ บอกให้ดู จี พี เอส ด้วยอ่ะ อ๋อมี จี พี เอส ด้วย โอเค ไป Victory Road นะครับ ตาม จี พี เอส ไป โอเค ไป เดี๋ยวนะ เราชิดขวานะ อันนี้เรารถยุโรปนะครับ ยุโรปหรืออเมริกานะ ผมไม่แน่ใจ โอเค ไป ทำไมรถผมเอียงๆนะ อ่า ตั้งลำละ ไป ตาม จี พี เอส ไปนะ เราจะเห็นจุด ป้ายรถเมล์แรกเรานะ อยู่ทางซ้าย
You see, my predecessor wasn't a fan of public transport, which is why they shut it down in the first place.
โอเค ไป เรื่อยๆ
In Sunny Springs, where I used to work, we collaborated closely with the local bus company, which improved the satisfaction of our residents significantly.
เอ๊ะ ทำไม จี พี เอ สผมบอกให้ ย้อนกลับนะ เอ๊ะหรือว่าเราเลี้ยวผิดซอยนะ เดี๋ยวนะ เราเลี้ยวผิดซอย โอเค นี่เราวนกลับมาที่เดิมหรือเปล่า ว้า ขออภัยด้วยครับ ผู้โดยสาร อ่า ก็ผมคนขับมือใหม่นะ เข้าผิดซอย โอเค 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 ถือว่านั่งรถเล่นนะ มา มา เอาใหม่ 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 นี่กลับมาที่เดิมเลยเนี่ย โอเค ป้าอย่าโกรธนะ ป้าใจเย็นนะ ผมกำลังไป ผมกำลังไป ทำอะไรได้บ้าง อ๋อ มีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ เปิดไฟ ไฟจะอยู่ฝั่งซ้ายนะ รถยุโรป ถ้าเป็นรถของไทยเราจะอยู่ฝั่งขวานะครับ ตัวไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย โอเค ไปต่อ เอาใหม่นะ ไม่หลงแล้วป้า ไม่หลงแล้ว คือจะบอกว่าจริงๆในชีวิตจริงผมนี่ก็ขี้หลง ใช้ได้เลยนะ โอเค แต่รอบนี้ผมจะตั้งใจดู จี พี เอส ครับผม ตรงไปก่อนนะ มาเอ้ย คน คน เอ้า ผมลืมดูคน หนูเขาข้ามถนนอยู่ตายแล้ว เกือบตายแล้วนะคนนั้นฮะ เลี้ยวซ้าย เอ้ย ต้องเลนไหนอะ โอ้โห เกือบมั่วแล้ว ไป โอเค ถูกช่องแล้วนะครับ ตรงไป ตรงไป ไม่กล้าขับเร็วนะ ตอนนี้ มีไฟแดง อ่ะ จอดติดไฟแดง รอไฟแดงนะ ทำตามกฎจราจร โอเค ทำอะไรได้บ้าง ระหว่างรอเราก็ลองเล่นๆดูนะ นี่เราเปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้เหรอ อ่ะ ช่างมัน ไฟแดง ไฟเหลือง ไฟเขียวแล้ว ไป ไฟเราเลี้ยว อะไรนะ ขวา อืม เอ้ย ขวาไหน
Oh, the first stop is coming up.
นี่ก็ งงนะ ผมงงทางเนี้ย เออ ผม นอน
I hope you remember your training because I've invited a couple of people along on our maiden voyage.
นอนน้อย มั้ง
Just park close enough to the curb and within the markings.
โอเค ป้าย แรกใกล้ๆแล้วนะ
Oh, and don't forget to use the turn signal.
จำสิ่งที่ ฉันสอนเธอได้หรือเปล่า จำได้ครับ ไป เราจะได้จอดที่ป้ายแรกแล้วนะ ตื่นเต้นนะ เราต้องเข้าซองให้ได้ perfect นะ เราเป็นโปร เฮ้ย เดี๋ยว ป้ายอยู่ไหนอะ เลยเหรอ เฮ้ย อะ เออ โอเค เราเลยป้ายอ่ะ ต้องมันขับรถเล่นอีกแล้วนะ เออ โอเค ผู้โดยสารนั่งเพลินๆไปนะครับ หลับไป หลับไป เดี๋ยวผมพา พาวน พาวนกลับไปครับ นี่ ป้าบอกป้า หมดความอดทนกับนายแล้วนะ ใจเย็นๆ ป้า ใจเย็นๆ อ่า มองซ้าย เดี๋ยวนะ อันนี้ทำอะไร เฮ้ย ทำไมถอยหลังอะ เฮ้ย มีเสียตังค์ด้วยอะ โดนอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย ชนฟุตบาทเหรอ โอเค อ่ะ ไฟเขียวพอดี บาย จะถึงไหมเนี่ยวันเนี้ย ฮะ ป้ายแรกเนี่ย เฮ้ย
Oh no,
โดน เฮ้ย โอ้โห
that'll leave a scratch.
ถ้าชนนี่เสียตังค์นะครับเนี่ย
We'll probably have to get that ironed out later.
พัน หลีพันยูโร โอ้ เท่าไหร่อ่ะ พันยูโรอ่ะ อ่า แล้ว มีตังค์ไปจ่ายเขาไหม โอเค โอเค ขับด้วยความระมัดระวังนะ ผมจี้ตูดเขา อืม หนูรถติดกันนะเนี่ย ตรงนี้ ซอยนี้ ไป เลี้ยวขวา เฮ้ย เฮ้ย นิดเดียวก็โดนแล้ว อีกพันยูโร โอ้ เอ่อ รถเมล์ต้องเลี้ยวกว้างๆอ่ะ แล้วผมเลี้ยวไงอ่ะ นี่ชนฟุตบาทกระจุยเลย ไป รถติดอ่ะ เหงาเลยทำอะไรดู จี พี เอส เล่นกัน นี่คืออะไรวะ อืมมีหน้าคอนโซลก็ปุ่มเยอะเหมือนกัน ยังไม่เคยลองกดเลย ไปเขียวละ เฮ้ยอย่าไปชนนะ อ๋อ ติดโค้งนะโค้งเทพไป ถึงเร็วครับผู้โดยสารเรามารับแล้วนะ รอกันนานไม่เอ่ยไม่น่านานนะ ใช่ไหม ผมมาเร็วอยู่นะ แค่วนไปเล่น <laughs> รอบหนึ่ง โอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าซองดีๆอ่ะปึ๊บ เปิดประตูดอหนึ่ง ไป เปิดแล้ว เชิญครับผู้โดยสารทุกท่าน ป้านั่งหลับด้วยนะ อ่ะ อ่ะโงกโงกป้ามีโงกด้วยนะ <laughs> โอเค เครื่องหมดหรือยังอ่ะ อ่ะไปหมดแล้วมั้งปิดประตูไปต่อดีกว่า ไป
Now, this is the hard part. Do you see that clock?
ต่อไปจะเป็นส่วน ที่ยากที่สุด
Do you think you can make it to the next stop in time?
นะ เธอเห็นนาฬิกานั้นไหม
I'm so glad so many people have turned up just for this little test drive.
เธอจะ ไปได้ทันเวลาไหม เฮ้ยโอ้โหมีจับเวลา ด้วยเด้อป้า
They really seem pleased with the prospect of once again having a working public transportation network.
เป็นรถ ญี่ปุ่นเลยต้องเข้า สถานีตรงเวลานะ ไปไปเดี๋ยวเราซิ่งกันไป เอ๊ะตรงนี้ไม่เห็นมีไฟเลย ไปได้ปะ ไปแล้ว ตอนนี้สามสิบสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเค ติดไฟแดงแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราจะต้องตรงไปเฉยๆนะไม่มีอะไรพิเศษ ปึ้งไฟเหลืองแล้ว เขียวแล้วไปต่อ โอเคนะครับเพลินๆวิวข้างทางขับรถชมวิวไปก็สวยงาม ทำบรรยากาศออกมาก็ใช้ได้เลยนะผมว่านะ อื
It's going pretty well so far, isn't it?
มป้าย อยู่ตรง น่าจะเลย
The next stop is right over there.
แยกไปหน่อย น่าจะยังไม่ตรงนั้นนะผมมองอ๋อโอเคข้างหน้าข้างหน้า ป้ายที่สอง River Promenade
Aubrey and I moved here a while back. <laughs> We found a great apartment just up that street, and we've really been enjoying the neighborhood.
เข้าไป ถึงแล้วครับ ทุกคน
There are a couple of great restaurants around here.
ฟรึบ โอเค เปิดประตู ปึ๊บ Perfect timing Perfect เชิญครับทุกคน เออ ประตูหนีบนะ ระวัง กดสี่เหลี่ยม เปิดทุกประตู โอเค ไป เรียบร้อยเนาะ ไปต่อ มึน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 
I really love to walk this promenade in the summer.
Passenger left behind
You always have a light breeze.
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ยังไงอะเรา รับคนไม่ครบเหรอ
The trees offer some shade, and the river's close by if it gets too hot.
เขาบอกว่าผู้โดยสารโดนทิ้ง ไปแล้วขออภัยฮะ เดี๋ยวรอรอคันหน้าเนาะ เดี๋ยวเราไปแล้ว ขี้เกียจกลับไป <laughs> ไป โอ้นิสัยนะข้ามสะพาน นี้ชมวิวไปก่อนนะครับ หลับไปได้เลยนะฮะ หลับไปได้เลยนะ เดี๋ยวถึงแล้วปลุก เดี๋ยว ไป อืม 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 เอาวิวก็สวยดีนะ อ๋อ สะพานสวยนะครับนี่ ผมว่านั่งเล่นขับเพลินๆเลยนะ เกมนี้ใช้ได้อยู่นะ ง่ายๆดิ ชิวๆ สบายๆ น่าจะเป็นโซนภูเขาไหม ข้างทางเนี่ย เป็นป่านะ สวยงามตามท้องเรื่อง โอเค ก็จะถึงป้ายหน้าแล้ว ป้ายหน้าชื่อว่าอะไรอ่ะ เซกวาเดนลีโด อ่านผิดขออภัยนะ มันคืออะไรก็ไม่รู้ ถึง แล้วครับ
Our next stop is over there. Oh, sorry.
ป้ายต่อไปถึงแล้ว
I'm just super excited.
ป้าตะโกนทำไมเนี่ย โอเค เปิดประตู เอ๊ะ มีผู้โดยสาร อ๋อ ผู้โดยสารพิการด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำ เอ่อ
Hello, a ticket, please.
มีผู้โดยสาร มานี่เขาทำอะไรอ่ะเขาบอกว่า
Oh, this is just a test drive of sorts. But wait, it would actually be a nice opportunity to make sure the ticketing machine is working properly, wouldn't it?
อ๋อ โอเค คน นี้เราต้องกดตั๋วให้เขานะครับ นะ เขาบอกว่า single ticket เขาต้องการตั๋วซิงเกิล
Hey, I didn't think you'd show up.
student นะ
<laughs> Hey, Mira. Yeah, I wasn't sure if I'd make it.
โอเค เรียบร้อย ทอนตังเหรอ สามจุดสอง จุดสองนี่กดยังไงอ่ะ อ่ะ สามก่อนสอง กดสองไปก่อน สอง ปึ๊บ เหลือหนึ่ง กดหนึ่ง ปึ๊บ เหลือศูนย์จุดสอง อืม ก็กดหนึ่งละมั้ง นะ ทอนเกินไป ปึ๊บ โอเค เขาบอกว่า you return to machine เราทอนเกินนะ กดจุดสองก็ ก็ต้อง ก็ ก็ทำ อะไรไม่ได้
Hello there. Could you lower the ramp for me?
extend the ramp อ๋อโอเค
Sure, that's no problem.
เรามี
Could you lower the ramp so they can board the bus?
ผู้โดยสารคนพิการนะ เราต้อง เขาเรียกอะไรอะ แรม ยกระดับ พื้นยกระดับนะ เดี๋ยวเราจะกดพื้นยกระดับให้ผู้โดยสารเราขึ้นมา อ๋อ จะค่อยๆมีพื้นยื่นออกมา ไปเทียบกับฟุตบาทนะ เออ แล้วเขาก็จะเข็นรถขึ้นมาบนรถบัสของเรานะครับ อ่า ขึ้นมาแล้วเรียบร้อย โอเค
Thank you so much. Having buses will make it so much easier for me to get around again.
ขอบคุณมาก นี่อ่ะ บัสเราก็ง่ายอย่างเงี้ย ใช้งานง่าย ไปปิดประตู ผู้โดยสารทุกท่านเตรียมตัวไปสู่สถานีถัดไป ปึ๊บ อ่า อ๋อ นี่เราลืม เราต้องเอา แรมออกด้วยนะ
This is going quite well so far, isn't it?
โอเค เก็บแรมเก็บแรม
I think we can move along now.
โอเค เราไปต่อดีกว่านะ
The
แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะ ขอสละเวลาผู้โดยสารทุกท่านสักครู่นะครับ ขอตรวจตั๋วค่ะ เอ่อ เอ่อ คุณผู้ชายมีตั๋วไหมครับผม โอเค มีตั๋ว ถูกต้องครับ สำหรับ อ่า ต่อไปคุณ เอาเราสุ่มตรวจแล้วกันนะฮะ มีตั๋วครับ คุณคนพิการก็มีตั๋วนะฮะ ไปน้อง น้องผู้หญิงครับ ขอดูตั๋วหน่อย โอเค ไม่มีใครโกงนะ ทุกคนซื้อตั๋วกันหมด ถูกต้องนะ โอเค สุภาพเรียบร้อยนะแต่ละคน ขอบคุณมากครับทุกคนที่ให้ความร่วมมือ อ่ะ อันนี้ผมลืมถามใช่ไหมคนนี้ โอเค มีครบทุกคน ป้าล่ะ ป้ามีตั๋วไหม อ๋อ โอเค โอเคครับ ครับ ครับ ไป ไปต่อนะ ไปต่อ ถ้าเราปวดฉี่อะทุกคน เราจะลงไป ผมขอ ขอลง ลงไปฉี่แป๊บนึงได้ไหม ปึ๊บ โอเค แป๊บนะครับ แป๊บนะครับ ปวดมากเลย เฮ้ย โอ้โห ตายแล้ว รถติด นี่เราจอดขวางชาวบ้านอยู่นะ นั่นน่ะ รีบไปดีกว่า อ่ะ อันไว้ก่อนนะ อันไว้ก่อน ไปดีกว่า โดนบีบแตรไล่แล้วเนี่ย ไปเรื่อยๆ เฮ้ย โอ้โห ทำไมเราไป เหมือนเราต้องไปยูเทิร์นนะ ไกลมาก อ๋อ อืม ชนอีกแล้ว สองพันห้าร้อย ยูโร ทุกคน โอ้ย ไกลอ่ะ ขอ ขอเป็นคนเลวได้ไหม ถ้าเราเป็นคนเลว เราไม่ไปยูเทิร์นไกล นะ ทุกคนหลับตานะครับ ตอนอย่าลอกเลียนแบบนะ อืม สามพันสี่ร้อย ยูโร ค่าความขี้เกียจนะทุกคน อันนี้ไม่ถูกต้องนะ เด็กๆ หรือใครเนี่ย ห้ามเอาเป็นตัวอย่างนะ ห้ามลอกเลียนแบบ อันนี้เป็นเกมไม่ใช่นะ นี่เราทันไม่ทันเวลาแล้วเรามัวแต่ทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เวลาเราติดลบไปสี่นาทีแล้วทุกคน
Oh no,
อ๋อ อื ม
that'll leave a scratch.
มัวแต่หันไปดูเวลานี้
We'll probably have to get that ironed out later.
ขับรถชนเลย ผมตกข้างทางเลย ขออภัยด้วยครับ อ๋อ เสียตังค์นะเนี่ย ชนทีก็เสียตังค์ที เสียเยอะด้วย ไปไปไป เดี๋ยวซ้าย ตาม จี พี เอส ไปต่อ จะถึงละ ผู้โดยสารใจเย็นๆนะครับ ผู้โดยสาร สถานีต่อไป เวสโป โอเค นี้เราเหมือนจะเข้ามาในเมืองนะ เป็น วงเวียน ใหญ่ของเมือง ป้ายอยู่ข้างหน้า มาถึงแล้ว Next station West Bow
Ah, this is our terminal stop. All passengers must disembark the bus.
จืบจอด
To everybody who's still on board, I want to thank you for participating in this drive.
นุ่มนวล นะครับ เปิดประตู เชิญผู้โดยสาร
With your support, we'll bring public transport back to Seaside Valley.
ท่านที่จะ ลงเวสต์โบกนะครับ
Excuse me,
เรียบร้อย
can you help me get off the bus again?
Oh, of course.
เออเดี๋ยว นะ
Would you help the passenger in the wheelchair to get off the bus again?
เราลืมผู้โดยสารคนพิการนะฮะ โอเค เดี๋ยวเปิดประตูกัน เราเดี๋ยวเราเปิดทางยกระดับให้ พี่คนพิการเขาลงไป ได้ก่อนนะครับ โอเค ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ โอเค เรียบร้อย เราส่งผู้โดยสารครบทุกคนละ อ่า เราปิดประตู นี่แต่ผมอยากรู้ว่าทางยกระดับนี้มันเป็นยังไงอ่ะ ผมขอแอบไปดูแป๊บหนึ่งได้ไหม นะ อ๋อ หน้าตาประมาณนี้นะครับ อยู่ข้างหลัง มันจะยื่นลงไปเทียบกับตัวฟุตบาท โอเค เราเก็บแรมป์ แล้วเราจะไปกันต่อนะ
I think that's everyone. The route to the garage is marked.
เขาบอกว่า
We've been talking to some graphic designers to create some decals and wraps to customize our buses.
เราไปลงรถ แล้วนะเก็บแล้ว ตอน นี้คือให้ขับ รถบัสเนี่ย ไปเก็บที่ โรงรถแล้วก็จบทริป
Hopefully, we'll get some design submissions soon.
แรกของเราในวันนี้นะ อืม เรียบร้อยภารกิจ สำหรับ tutorial แรกของเรานะ ฉุกละหุกนิดหน่อยนะ บางช่วงแต่ว่าค่อนข้างดีนะครับว่า เราเป็นคนขับที่ไม่แย่นะ แม้จะ มันจะมีอะไรนะ ไม่ไม่ทำตามกฎจราจรบ้างเล็กน้อย ไป เราขับรถ ไปเข้าอู่ แล้วก็จบทริปกัน Drive to Bus Depot ขับรถไปเก็บ ตรงไปเรื่อยๆ จนถึงทะเลเลยนะ เออไปชนเขา เดี๋ยวเสียตังค์อีก แพงด้วยนะ อืม เลี้ยวขวานะครับ เฮ้ย ขออภัยครับ ขออภัย ตีโค้ง กว้างไปหน่อย ขออภัยครับทุกคน ไปไป ไม่ชนนะ ไม่เสียตังค์นะ โอ เค
Everything's all set up over there.
ถึงแล้ว ขวามือของเรา โกดังเก็บรถ โอเค ขอบคุณผู้โดยสารทุกท่าน เอาไม่มีผู้โดยสารแล้วนี่นะ ขอบคุณคุณป้านะครับ ที่อยู่เทรนกับเราทั้งวันเลยวันนี้สำหรับทริปแรก อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวนะ ห้าร้อยยูโร
Well,
อะไรอะชนโกดังตัวเอง
all in all, I think that was a rather successful maiden voyage.
ก็จ่ายด้วยเหรอ โอ้ my god
Wouldn't you agree?
โอเค จ่ายถึงนาทีสุดท้ายนะครับ
Congratulations.
ชนนาทีสุดท้าย ชนได้ตลอดเวลา ขอบคุณคุณป้าเลยครับเขาบอกว่าปิดไฟ ปิดไฟใส่กร รถนะ แล้วก็จบเรียบร้อย นี่ปุ่มปิดไฟนะ โอเค turn off โอเค ปิดไฟ ปึ๊บ ปึ๊บ เอ๊ะ เอ้ย กดผิด ปึ๊บ งั้นนึง มาร์ค เรียบร้อย ปิดหมดแล้ว ปิดเครื่อง โอเค บอกปิดเครื่อง โอเค แล้วก็ออกจากห้องคนขับ
Let me just collect my things.
ฉันขอเก็บ ของก่อนนะ
We've put some systems in place so you can start planning out routes and growing our little project.
เดี๋ยวเราจะ มาเรียนรู้ระบบการสร้าง เส้นทาง
Let me show you real quick.
สำหรับวันต่อไปนะ
Okay, I've written down a number of things we should try before we get you back out on the road.
โอเคสำหรับวันนี้ ก็คงจบ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณผู้โดยสารทุก ท่านนะที่ร่วมเดินทางมากับเรา
It's just to make sure the infrastructure is okay
สำหรับรถเมล์ ที่ดีที่สุดในโลกนะ
and ensure we can deliver a robust public transport system.
ครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
First things first, City Hall wants us to run a pilot nightline. Just
Your lights are off. Ugh. What's that smell?